คลิปที่แล้วนะคะมิลินพูดถึงเรื่อง Product 4 Level ไปนะคะ ก็คือในเรื่องของราคานะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะขายราคาถูกนะ ไม่อยากลดราคาแล้วก็ไม่อยากแข่งกับใครนะคะ ก็เลยว่าแล้วจะทำอย่างไรนะคะ เราจะต้องมีความแตกต่างอย่างไรได้บ้างนะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสในเรื่องราคาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าประเด็นจะแตกต่างไปนะ ทีนี้มิลินสรุปแบบนี้นะคะ จากคลิปที่แล้วก็คือมันจะมีราคาอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือราคาแพงกับราคาถูกแล้วกันนะ แล้วมาดูกันนะคะว่าเราควรจะโฟกัสกับการลดราคาหรือว่าการที่เราไปเพิ่มคุณค่านะคะ มาดูนะตัวอย่างของมิลินเลยนะคะ มิลินยกตัวอย่างไปแล้วนะ ก็คือว่าเค้กของมิลินนะคะ เป็นไม่ใช่เค้กธรรมดาทั่วไปนะคะ มิลิน add คุณค่านะคะ เพิ่มมูลค่าโดยการเพิ่มงานศิลปะ เราไม่ใช่เป็นศิลปะทั่วไปนะคะ เป็นศิลปะที่เฉพาะเจาะจงถึงบุคคลนั้นๆเลยนะคะ ก็คือว่าให้ลูกค้านะคะ เป็นคนออกแบบเค้กได้ด้วยตัวเองเลยนะ ลูกค้าจะรู้ว่าคนที่เขานำไปให้เนี่ยเขาชอบอะไร เขามีความใฝ่ฝัน มีความชอบอะไรบ้างนะคะ กลายเป็นว่ามันก็เลยโดนใจเขาสุดๆนั่นเองนะคะ และเราสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับเขาได้นะคะ ราคาเค้กของมิลินเทียบกับทั่วไปนะ มันก็เลยขายได้มากขึ้นถึง 5 ถึง 6 7 8 แล้วแต่รายละเอียดเลยนะคะ บางทีขึ้นไปถึง 10 เท่าเลยนะ มันก็เลยกลายเป็นว่านะคะ ถ้าเกิดว่าราคานะคะ ถ้าเราไปโฟกัสกับราคาถูกนะ กลายเป็นว่า ทำให้อีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ที่เป็นประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าเราไม่สามารถ upsell ไปต่อได้นะ เพราะมันถูกจำกัดด้วยราคาด้วยงบประมาณไง แล้วไม่พอนะ เรายังต้องไปดีลกับคนอีกหลายๆคน เพราะว่าในมิตินั้นนะมิติของคนขายถูกเขาจะเน้นปริมาณ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะต้องไปดีลกับคนนะคะ ซึ่งก็จะมีแต่การต่อรองราคานั่นเองนะคะ แล้วไปดูอีกเคสหนึ่งค่ะ เป็นเพื่อนของมิลินเองนะคะ ก็คือว่าเขามีรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทนี้นะอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ที่เพชรบูรณ์นะคะ ก็คือว่า ก่อนหน้านั้นนะพอเจอวิกฤตเขาก็แค่อยากได้คนที่มาเช่ารายวันนะคะคืนละ500 บาทนะ เอาถูกๆให้มีคนเช่า ก็คิดแบบนี้นะคะ เราก็ไปเน้น mass แบบว่าราคาถูกนะ ไปคิดถึงเรื่องของลดราคาโปรโมชั่นนะคะ ทีนี้ว่า คนที่เข้ามาพักนะคะ เขาก็ต่อรองราคาอีกนะ เหลือแบบจาก 500 เหลือ 400 อย่างนี้นะคะ แต่ว่าพอเขาเปลี่ยนนะคะ ไปโฟกัสกับจุดแบบการขายแพงนะคะ ก็เพิ่มมูลค่าโดยการที่แบบทำเป็นโดมกลางธรรมชาติอย่างเงี้ย ดูว่าลูกค้าต้องการอะไรนะคะ กลายเป็นว่านะคะ ตรงนั้นนะ มันเพิ่มราคาได้ถึงแบบว่าเป็น 10 เท่าเลยนะคะ แล้วยังไงรู้ไหม สิ่งที่ทำได้คือการ upsell ก็คือว่าเขาอะขายสามารถขายกาแฟก็ได้ ขายอาหารก็ได้นะคะ คือยอดเพิ่มขึ้นแบบอย่างมากมาย